โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าโทรศัพท์ของเรามันจะหลุดหรือร่วงเห็นไหมครับเขย่าแบบนี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะอยากเปลี่ยนมุมมองในการรีวิวอยากเปลี่ยนมุมมองในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอผมแนะนำซื้อตัวนี้ไปใช้เลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยสายคล้องคอแม่เหล็กติดโทรศัพท์แบบนี้นะครับมันจะทำให้การเปลี่ยนมุมมองการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอของเราให้หลากหลายยิ่งขึ้นแค่ด้านหลังของโทรศัพท์ใครที่มีแผ่น MagSafe เราสามารถเอามาติดแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็สามารถปรับมุมมองในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินถ่ายหรือว่ายืนถ่ายรีวิวสินค้าอย่างเช่นว่าถ้าอยากจะรีวิวสินค้าผมก็แค่หยิบสินค้าขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถปรับมุมมองให้พอดีอยู่ที่ว่าเราอยากจะได้มุมมองในลักษณะไหนไม่ว่าจะเป็นท่าตั้งแบบนี้นะครับหรือว่าปรับเป็นท่านอนแบบนี้ก็ได้ อยากจะรีวิวสินค้าก็แบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่ามือทั้งสองข้างเราจะต้องจับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเราแค่จับสินค้าขึ้นมารีวิวนะครับและตัวนี้มันติดแน่นนะแล้วก็โยกขึ้นโยกลงแบบนี้ได้สบายๆนะครับเราสามารถถ่ายไปรีวิวไปแบบนี้ได้เลย หรือว่าใครเป็นสาย Vlog นะครับอยากจะเดินไปถ่ายไปแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะเดินเที่ยวไปแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอของเราไปแบบสบายๆแบบนี้ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าโทรศัพท์ของเรามันจะหลุดหรือร่วงเห็นไหมครับเขย่าแบบนี้ก็ยังไม่หลุดเลยเนี่ย ติดแน่นติดทนแบบนี้เลยนะครับ และถ้าหากว่าด้านหลังโทรศัพท์ของใครไม่มีแผ่น MagSafe แบบนี้นะเขาจะมีแถมมาให้ ใครที่อยากเปลี่ยนมุมมองในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออยากให้วิดีโอของเราออกมาในมุมที่หลากหลายแปลกใหม่นะครับผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะสายคล้องคอแม่เหล็กติดโทรศัพท์ตัวนี้พิกัดตะกร้าได้เลยนะครับ